เพราะสี่สาเหตุนี้ที่ทำให้คุณแม่ตั้งครรภ์ติดเข็มกลัดบริเวณหน้าท้อง สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะมาไขข้อข้องใจนะคะสำหรับคุณแม่ที่ติดเข็มกลัดบริเวณหน้าท้องมีหลายๆท่านนะคะก็คงจะสงสัยว่าทำไมคุณแม่ตั้งครรภ์จะต้องติดเข็มกลัดบริเวณหน้าท้องด้วยแม้กระทั่งตัวโค้ชเองนะคะที่เป็นพยาบาลเวลาตรวจครรภ์เอ๊ะเจอคุณแม่ติดเข็มกลัดต้องได้ถามเลยว่าคุณแม่ติดเข็มกลัดเพื่ออะไรบ้างนะคะสาเหตุแรกเลยนะคะที่ทำให้คุณแม่ติดเข็มกลัดบริเวณหน้าท้องก็คือเป็นเรื่องของความเชื่อหรือว่าคำของคนโบราณนะคะว่าถ้าเราติดเข็มกลัดบริเวณหน้าท้องแล้วเนี่ยจะช่วยป้องกันเรื่องของการแท้งลูกช่วยป้องกันเรื่องของการคลอดก่อนกำหนดอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อของคนโบราณนะคะไม่มีวิจัยหรือทฤษฎีตัวไหนที่สนับสนุนว่าติดเข็มกลัดแล้วป้องกันการแท้งหรือว่าการคลอดก่อนกำหนดเป็นความเชื่อหรือเป็นสิ่งที่คุณแม่ทำแล้วสบายใจอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะสาเหตุที่สองนะคะที่คุณแม่ตั้งครรภ์ติดเข็มกลัดบริเวณหน้าท้องก็คือเพื่อที่จะให้คนอื่นๆนะคะได้รู้ว่าคุณเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์เพราะบางคนนะคะเป็นคนที่มีรูปร่างใหญ่รูปร่างอ้วนหรือว่าเป็นคนมีพุงแต่ไม่ใช่คนท้องก็ทำให้คนทั่วไปเนี่ยแยกไม่ออกนะว่าตัวเองเป็นคนท้องหรือไม่นะคะหากเราเป็นคนท้องเราก็เลยต้องติดเข็มกลัดเป็นสัญลักษณ์ที่ช่วยบอกคนอื่นๆว่าเรากำลังตั้งครรภ์อยู่นะคนอื่นๆก็คือจะได้ระวังตัวมากขึ้นหรือบางคนตั้งครรภ์แต่ว่าหน้าท้องยังไม่ออกอายุครรภ์ยังน้อยนะคะติดเข็มกลัดไว้เพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ว่าเรากำลังตั้งครรภ์อยู่นะแต่ว่าท้องยังไม่โตหน้าท้องยังไม่ออกเพื่อที่ให้คนอื่นๆนะคะเฝ้าระวังดูแลตัวเองนะหรือว่าขึ้นรถลงเรือต่างๆก็จะได้ให้ลุกนะให้คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะก็คือสรุปแล้วติดเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะคะว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์อยู่นั่นเองค่ะ สาเหตุที่สามนะคะที่คุณแม่ตั้งครรภ์ติดเข็มกลัดบริเวณหน้าท้องนะคะก็คือมีความเชื่อว่านะการติดเข็มกลัดเนี่ยช่วยป้องกันสิ่งไม่ดีสิ่งเลวร้ายต่างๆที่เรามองไม่เห็นเช่นผีสางเทวดาต่างๆนะคะที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมาทำร้ายร่างกายของทารกในครรภ์หรือทำร้ายตัวคุณแม่นะคะคุณแม่อาจจะมีร่างกายไม่แข็งแรงอาจจะมีภูมิต้านทานต่ำเจ็บปวดได้ง่ายเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะถ้ามีการติดเข็มกลัดเนี่ยก็จะทำให้คุณแม่เนี่ยมีสุขภาพแข็งแรง ทารกในครรภ์ก็มีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะนี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ คุณแม่นะคะมีความเชื่อนะเกี่ยวกับเรื่องป้องกันสิ่งไม่ดีเข้าหาตัวลูกนั่นเองค่ะแล้วก็สาเหตุที่สี่นะคะที่คุณแม่ติดเข็มกลัดบริเวณหน้าท้องก็คือใช้เป็นสิ่งเตือนคุณแม่เองนะคะว่าเรากำลังตั้งครรภ์อยู่เรากำลังท้องอยู่นะเราจะต้อง ปฏิบัติหรือว่าทำอะไรด้วยความระมัดระวังนะอาจจะไม่ไปยกของหนักไม่เดินขึ้นบันไดสูงๆเฝ้าระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นนะเมื่อลูบท้องคลำท้องอ่าสัมผัสเข็มกลัดที่ติดอยู่อ๋อเราตั้งครรภ์อยู่นะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะใช้เป็นสัญลักษณ์นะคะเตือนตัวเองว่าเรากำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะนี่คือสาเหตุนะที่คุณแม่ตั้งครรภ์ติดเข็มกลัดบริเวณหน้าท้องนะจะติดหรือไม่ติดอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะแต่เท่าที่โค้ชถามมาเวลาตรวจครรภ์นะว่าทำไมคุณแม่ต้องติดเข็มกลัดบริเวณหน้าท้องก็จะได้รับเหตุผลหลากหลายเหตุผลส่วนใหญ่ก็เกิดจากสี่เหตุผลนี้นี่เองค่ะนี่คือคลิปความรู้ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ว่าทำไมคุณแม่ตั้งครรภ์จึงต้องติดเข็มกลัดบริเวณหน้าท้องนั่นเองค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ